จับตาดูให้ดีสองจังหวัดนี้ของอีสานจะรวยที่สุดในโลกเมืองหลวงไทยจะถูกย้าย ท่านผู้ฟังคะ หลวงปู่ศิลาท่านเคยกล่าวไว้ว่าภายในระยะเวลาไม่เกินสี่ปีข้างหน้าประเทศไทยอาจเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในแบบที่ผู้คนจำนวนมากไม่ทันคาดคิด เมืองหลวงเดิมจะต้องรับแรงกดดันหลายด้านไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจภัยธรรมชาติการเมืองรวมถึงพลังการเคลื่อนไหวของผู้คนจนอาจทำให้ศูนย์กลางความเจริญและอำนาจของประเทศค่อยๆเคลื่อนตัวอย่างไม่คาดฝัน เรื่องนี้สอดคล้องกับตำนานที่เล่าขานกันว่า ครั้งหนึ่งมีพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินผ่านผืนแผ่นดินอีสานที่แห้งแล้ง ก่อนจะหยุดยืนมองสายน้ำที่ไหลอย่างสงบ แม่น้ำดูเหมือนนิ่งแต่ลึกลงไปกลับเคลื่อนไหวไม่เคยหยุดเปรียบเหมือนผืนดินที่หลายคนมองว่าเงียบงัน ทั้งที่แท้จริงกำลังสะสมพลังงานบางอย่างอยู่ภายใน พระธุดงค์กล่าวถ้อยคำเรียบง่ายโดยไม่มีการบันทึก ไม่มีเวทีหรือสื่อใดๆ มีเพียงชาวบ้านไม่กี่คนที่ได้ยินและจดจำไว้ ท่านกล่าวว่า อีกไม่นานดินแดนแห่งนี้จะกลายเป็นหัวใจของประเทศไทยไม่ใช่เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยตึกสูง ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวที่สว่างไสว หากแต่เป็นพื้นที่ซึ่งผู้คนเคยมองข้าม เป็นดินแดนที่หลายคนเพียงเดินทางผ่านแล้วจากไป คำว่าร่ำรวยที่ท่านกล่าวไม่ได้หมายถึงตัวเลขในบัญชีหรือกำไรของนักลงทุน แต่คือความมั่งคั่งทางคุณธรรม ความเข้มแข็งทางจิตใจ และความมั่นคงที่เกิดจากรากฐานของผู้คนในสังคม ท่านพูดถึงเมืองสองแห่งในภาคอีสาน เมืองหนึ่งเป็นแหล่งศรัทธา อีกเมืองเป็นแหล่งแห่งปัญญา และเมื่อสองพลังนี้เชื่อมโยงกัน ประเทศก็จะเริ่มเปลี่ยนทิศทาง เหมือนหัวใจกับสมองที่ทำงานประสานกัน เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต ในช่วงเวลาที่คำพูดนั้นถูกเอ่ยขึ้นมา แทบไม่มีผู้ใดให้ความสำคัญมากนัก เพราะไม่ได้ถูกประกาศผ่านทางเวทีใหญ่ ไม่มีการถ่ายทอดสดหรือบันทึกไว้เป็นหลักฐาน มีเพียงเสียงเรียบสงบของพระธุดงค์ผู้เดินเท้าเปล่าบนแผ่นดินแตกระแหง ท่านมองแผ่นดินที่คนส่วนใหญ่มองว่าอยู่ไกลจากศูนย์กลาง แล้วกล่าวเบาๆว่า วันหนึ่งพื้นที่แถบนี้จะกลายเป็นหัวใจสำคัญของประเทศ ในเวลานั้นเมืองหลวงยังเต็มไปด้วยตึกสูง เศรษฐกิจยังหมุนเวียนอยู่รอบศูนย์กลางเดิม ผู้คนจำนวนมากยังเดินทางเข้าสู่เมืองใหญ่ เพื่อแสวงหาโอกาส ไม่มีใครคาดคิดว่าทิศทางของประเทศจะขยับ หรือพื้นที่ซึ่งเคยถูกมองว่าล้าหลัง จะถูกพูดถึงในฐานะแหล่งความรุ่งเรืองในอนาคต แต่พระธุดงค์ไม่ได้มองเห็นเช่นเดียวกันกับคนทั่วไป ท่านไม่ได้มองเพียงแสงไฟของเมือง หากแต่มองเห็นแสงสว่างภายในใจของผู้คน ท่านไม่ได้ประเมินอนาคตจากตัวเลขงบประมาณ แต่ชั่งน้ำหนักจากคุณธรรม และกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า เมืองจะเจริญรุ่งเรือง ไม่ได้เกิดจากโชคช่วย หากเกิดจากการที่ผู้คนมีธรรมเป็นหลักยึด คำว่าคนมีธรรมในความหมายของท่าน ไม่ได้หมายถึงเพียงผู้เข้าวัดบ่อย หรือผู้ท่องบทสวดได้คล่อง หากคือผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ไม่เอาเปรียบผู้อื่น รู้จักพอ รู้จักยับยั้งตัวเองในยามที่มีโอกาสทุจริต และยังเลือกความถูกต้องแม้ต้องเสียประโยชน์ส่วนตน ท่านยังเตือนว่าหากแผ่นดินใดมีผู้คนเช่นนี้มากพอ แม้เริ่มต้นจากศูนย์ก็สามารถเติบโตได้อย่างมั่นคง แต่หากพื้นที่ใดเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ต่อให้มั่งคั่งเพียงใด สุดท้ายก็อาจล่มสลายจากภายใน เพราะความโลภจะค่อยๆเผาผลาญทุกสิ่งอย่างเงียบงัน ในอดีตภาคอีสานไม่ได้ถูกมองว่าเป็นความหวังทางเศรษฐกิจ คนหนุ่มสาวจำนวนมากจำต้องออกจากบ้านเกิดเพื่อไปทำงานต่างถิ่น เงินทุนไหลออกมากกว่าไหลเข้า หลายพื้นที่ยังต้องพึ่งพาเกษตรกรรม ภาพจำในสายตาคนนอกจึงมักเป็นความแห้งแล้ง ความยากลำบากและความห่างไกลจากความเจริญ แต่สิ่งที่ผู้คนภายนอกไม่เห็นคือความเข้มแข็งของชุมชน ความผูกพันในครอบครัว และการยึดมั่นในพระพุทธศาสนาที่ฝังรากลึกอยู่ในวิถีชีวิตผู้คน ทั้งยังสืบทอดแนวปฏิบัติทางจิตใจอย่างต่อเนื่อง ในป่าเขาหลายแห่งเคยเป็นที่จำพรรษาของพระสายกรรมฐาน มีการภาวนาและฝึกจิตอย่างจริงจัง พลังจิตที่สงบนิ่งเหล่านั้น แม้ไม่เคยส่งเสียงดัง แต่ได้สะสมพลังเงียบไว้ในผืนแผ่นดินมาเนิ่นนาน พระธุดงค์อธิบายว่าพลังของเมืองไม่ได้วัดจากจำนวนอาคารสูง หากวัดจากจำนวนจิตใจที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม เมื่อพื้นที่หนึ่งมีผู้คนที่มั่นคงในจิตใจมากพอ โอกาสต่างๆก็จะค่อยๆไหลเข้ามาเอง อาจมาในรูปของถนนสายใหม่ โครงการพัฒนา หรือการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างไรก็ตาม ท่านก็เตือนด้วยความห่วงใยว่า ความเจริญที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว หากไม่มีคุณธรรมรองรับ อาจกลับกลายเป็นดาบสองคม เงินอาจไหลเข้ามา แต่ความโลภก็อาจไหลแรงกว่า อำนาจอาจรวมศูนย์ แต่ความขัดแย้งกลับเพิ่มขึ้น เมืองอาจสว่างไสวเพียงชั่วคราว ก่อนจะมืดดับเพราะไฟแห่งกิเลสในใจผู้คน ดังนั้นคำพยากรณ์จึงไม่ใช่คำสัญญาว่าทุกอย่างจะดีโดยอัตโนมัติ หากเป็นการเตือนว่าโอกาสกำลังใกล้เข้ามา และคำถามสำคัญคือ ผู้คนในพื้นที่พร้อมหรือยัง พร้อมจะรับความเจริญโดยไม่หลง พร้อมรับเงินโดยไม่โลภ และพร้อมรับอำนาจโดยไม่ลืมคุณธรรม พระธุดงค์ใช้คำว่าเมืองฝาแฝด โดยไม่ได้เอ่ยชื่อใดอย่างชัดเจน เพราะสาระสำคัญไม่ได้อยู่ที่ชื่อเมือง แต่อยู่ที่คุณภาพของผู้คน เมืองที่แท้จริงไม่ได้วัดจากที่ตั้งของอาคารราชการ หรือสิ่งปลูกสร้างใหญ่โต หากวัดจากพื้นที่ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ยังยึดมั่นในความถูกต้อง หากวันใดความถูกต้องเลือนหาย ต่อให้มีสิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่เพียงใด ก็อาจเหลือเพียงเปลือกที่ว่างเปล่า เมื่อเวลาผ่านไปสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเริ่มปรากฏ เส้นทางคมนาคมถูกวางแผน การค้าชายแดนเริ่มคึกคัก โครงสร้างพื้นฐานถูกพูดถึงอย่างจริงจัง พื้นที่ซึ่งเคยเป็นเพียงชายขอบเริ่มได้รับความสนใจ แต่สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นความมั่นคง หรือเป็นเพียงภาพลวงตา ก็ขึ้นอยู่กับหัวใจของผู้คนในพื้นที่ หากวันหนึ่งเงินลงทุนหลั่งไหลเข้ามา แต่ผู้คนกลับเริ่มขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์ แบ่งฝ่าย แข่งขันและเอาเปรียบกันเอง เมืองนั้นก็อาจสูญเสียพลังไปอย่างรวดเร็ว แต่หากโอกาสมาถึงแล้วผู้คนยังคงซื่อสัตย์ช่วยเหลือกัน และไม่ลืมรากเหง้าของตน เมืองนั้นก็จะเจริญเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ท่านยังฝากข้อคิดไว้ว่าแผ่นดินที่มีบุญเก่า จะได้รับโอกาสใหม่ แต่บุญเก่าจะงอกงามต่อได้ ก็ต่อเมื่อคนรุ่นใหม่ไม่ทำลายรากฐานเดิม ช่วงเวลานี้จึงอาจเป็นจุดเปลี่ยนจากพื้นที่ชายขอบสู่พื้นที่ศูนย์กลาง จากดินแดนที่เคยถูกมองข้าม สู่พื้นที่ที่ถูกจับตามอง คำพยากรณ์จึงไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อให้ใครดีใจล่วงหน้า แต่เพื่อเตือนให้ทุกคนเตรียมใจ เตรียมพร้อมรับความเจริญโดยไม่หลง รับเงินโดยไม่โลภ และรับอำนาจโดยไม่ลืมคุณธรรม เพราะหากใจไม่พร้อมต่อให้โอกาสยิ่งใหญ่เพียงใด ก็อาจกลายเป็นภาระที่ยากจะรับไหว อย่างไรก็ตาม พระธุดงค์ได้เตือนว่าโอกาสที่กำลังเข้ามานั้น ย่อมมาพร้อมกับบททดสอบ เมื่อเงินและการลงทุนเริ่มหลั่งไหลเข้าสู่เมือง สิ่งแรกที่จะถูกทดสอบไม่ใช่ระบบเศรษฐกิจ แต่คือหัวใจของผู้คน หากวันหนึ่งคนในเมืองเริ่มแข่งขันกันเพื่อผลประโยชน์ แบ่งกลุ่ม แบ่งฝ่าย หรือเอาเปรียบกันเอง พลังของเมืองก็จะค่อยๆลดลงโดยไม่รู้ตัว แต่หากศรัทธายังถูกใช้เป็นพื้นฐานของความร่วมมือ เป็นแรงผลักให้ผู้คนช่วยกันคิด ช่วยกันทำ และไม่ลืมคุณค่าของความซื่อสัตย์ เมืองแห่งนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์กลางที่ผู้คนอยากเข้ามาสร้างชีวิต ไม่เพียงแค่เข้ามาทำงานแล้วจากไป แต่เป็นพื้นที่ที่ผู้คนอยากฝากอนาคตไว้ หนองคายยังคงมีข้อได้เปรียบสำคัญอีกประการคือ ขนาดของเมืองที่ยังไม่ใหญ่จนเกินไป ผู้คนยังรู้จักกัน ชุมชนยังเชื่อมโยงกัน ตลาด วัด และพื้นที่สาธารณะ ยังเป็นศูนย์รวมของชีวิต เด็กยังวิ่งเล่นในลานวัด ผู้ใหญ่ยังนั่งคุยกันใต้ต้นไม้ สิ่งเหล่านี้คือทรัพย์สินที่มองไม่เห็น แต่มีคุณค่ามหาศาลยิ่งกว่าสิ่งปลูกสร้างใดๆ พระธุดงค์จึงกล่าวว่าหนองคายกำลังยืนอยู่หน้าประตูแห่งประวัติศาสตร์ ประตูซึ่งกำลังจะเปิดออกอย่างช้าๆ และคำถามสำคัญไม่ใช่ว่ามันจะเปิดหรือไม่ แต่คือเมื่อมันเปิดแล้ว ผู้คนจะก้าวผ่านไปด้วยสติ หรือจะวิ่งเข้าไปด้วยความโลภ การเป็นเมืองด่านหน้าหมายถึงการเผชิญสิ่งใหม่ก่อนใคร ทั้งโอกาสและปัญหา ทุน วัฒนธรรม และอิทธิพลจากภายนอก จะเข้ามาทดสอบรากของเมือง หากรากของเมืองไม่แข็งแรง เมืองก็อาจสั่นคลอน แต่หากรากลึกมั่นคง เมืองก็จะเติบโตได้สูงกว่าเดิม หลังจากกล่าวถึงเมืองแห่งศรัทธาแล้ว พระธุดงค์ยังชี้ให้เห็นว่า หัวใจเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ หัวใจจำเป็นต้องมีสมองคอยกำหนดทิศทาง และเมืองที่ทำหน้าที่เปรียบเสมือนสมองของภูมิภาคนั้นอยู่ไม่ไกลจากกัน เมืองนั้นคืออุดรธานี ทันทีที่เอ่ยชื่อหลายคนอาจนึกถึงภาพของเมืองศูนย์กลางในภาคอีสานตอนบน เมืองที่มีสนามบิน มีมหาวิทยาลัย โรงพยาบาลขนาดใหญ่ และศูนย์ราชการ เป็นศูนย์รวมของผู้คนจากหลายจังหวัดที่เข้ามาเรียน ทำงาน และเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ภายนอกจะเต็มไปด้วยความคึกคักและความทันสมัย แต่ลึกลงไปในผืนดินแห่งนี้ ยังคงมีรากของคำสอนทางธรรมฝังอยู่ ดินแดนแห่งนี้เคยเป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรมของพระสายป่า ที่ถ่ายทอดแนวคิดเรื่องสติ ความไม่ประมาท และการรู้เท่าทันมายาวนาน พระธุดงค์ไม่ได้เลือกอุดรธานีเพียงเพราะขนาดของเมือง แต่เพราะพลังทางปัญญาที่สะสมอยู่ ท่านอธิบายว่าศรัทธาอาจพาเมืองไปได้ไกลในระดับหนึ่ง แต่ปัญญาจะช่วยให้เมืองผ่านบททดสอบที่ซับซ้อนขึ้น เมื่อเงินมากขึ้น อำนาจมากขึ้น และการตัดสินใจยิ่งยากขึ้น เมืองที่ขาดปัญญาอาจถูกกระแสผลประโยชน์พัดพาไปตามอารมณ์ แต่เมืองที่มีปัญญาจะรู้จักหยุดคิด ไตร่ตรอง และมองไกลกว่าความสำเร็จระยะสั้น พระธุดงค์อธิบายต่อว่า เมื่อหนองคายทำหน้าที่เป็นหัวใจ และอุดรธานีทำหน้าที่เหมือนสมอง ทั้งสองเมืองจึงไม่ใช่คู่แข่งกัน แต่เป็นคู่เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ศรัทธาจะมอบพลัง ส่วนปัญญาจะกำหนดทิศทาง เมื่อทั้งสองส่วนทำงานร่วมกัน การพัฒนาก็จะดำเนินการไปอย่างสมดุล คำว่าศูนย์กลางใหม่ในความหมายของท่านจึงไม่ได้หมายถึงการย้ายเมืองหลวงหรือย้ายอาคารราชการไปตั้งในพื้นที่ใหม่ หากหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักทางเศรษฐกิจและสังคม ที่ค่อยๆขยับมาสู่ภูมิภาค ซึ่งมีทางศักยภาพและคุณภาพของผู้คนรองรับ เส้นทางคมนาคมกำลังขยายตัว การเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านแน่นแฟ้นขึ้น พื้นที่ซึ่งเคยถูกมองว่าอยู่ชายขอบ กลับกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ แต่พระธุดงค์ก็ย้ำว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงปัจจัยภายนอก ตัวกำหนดแท้จริงยังคงเป็นจิตสำนึกของผู้คน หากเมืองหนึ่งมีทำเลดี มีโครงสร้างพื้นฐานพร้อม แต่ผู้คนขาดความรับผิดชอบ ความเจริญก็อาจจะกระจุกตัว และนำมาซึ่งความขัดแย้ง แต่หากเมืองใดมีผู้คนที่คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม มีผู้นำที่ไม่หลงอำนาจ และมีคนรุ่นใหม่ที่ยังเคารพรากเหง้าของตน เมืองนั้นก็จะเจริญเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน และเมื่อเวลาผ่านไปผู้คนอาจหันกลับมามองแล้วพบว่า หัวใจและสมองของสยามใหม่ได้เริ่มเต้น และเริ่มคิดอยู่ในภูมิภาคนี้มานานแล้ว เพียงแต่เพิ่งได้รับการมองเห็นอย่างชัดเจนในวันนี้ พระธุดงค์ทิ้งท้ายไว้ว่าเมืองใดก็ตาม ที่ผู้คนไม่เพิกเฉยต่อความไม่ถูกต้อง เมืองนั้นย่อมมีพลังบางอย่างที่แม้มองไม่เห็น แต่สามารถสัมผัสได้ เป็นพลังของความรับผิดชอบร่วมกันของคนในสังคม เมืองเช่นนี้อาจไม่ได้เติบโตเร็วที่สุด หรือมีตัวเลขการพัฒนาพุ่งสูงในเวลาอันสั้น แต่จะเติบโตอย่างมั่นคงและยืนยาว เพราะรากฐานของมันถูกสร้างจากจิตสำนึกของผู้คน ไม่ใช่เพียงความเร่งรีบทางเศรษฐกิจ หนองคายและอุดรธานีจึงถูกจับตามอง ไม่ใช่เพราะกระแสการพัฒนาเพียงอย่างเดียว แต่เพราะทั้งสองเมืองมีองค์ประกอบสำคัญที่สอดประสานกัน ทั้งทำเลที่ตั้งซึ่งเชื่อมโยงภูมิภาค โครงสร้างพื้นฐานที่กำลังก่อรูป และรากของศรัทธากับปัญญาที่ฝังอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คน พระธุดงค์ย้ำว่าภูมิศาสตร์อาจเปิดโอกาสให้เมืองหนึ่งเติบโตก่อนเมืองอื่น แต่โอกาสจะกลายเป็นพรหรือเป็นภาระนั้น ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการและคุณธรรมของผู้คน หากมีสติโอกาสก็อาจกลายเป็นสะพานสู่อนาคต แต่หากขาดสติ โอกาสเดียวกันนั้นอาจกลายเป็นต้นเหตุของความวุ่นวาย ท้ายที่สุดเมืองหลวงที่แท้จริงอาจไม่ได้หมายถึงเมืองที่หรูหราที่สุด หากคือเมืองที่ผู้คนอยากฝากอนาคตของลูกหลานไว้ เพราะเชื่อมั่นว่าที่นั่นยังมีคุณค่า ความปลอดภัย และความซื่อสัตย์หลงเหลืออยู่ คำพยากรณ์จะกลายเป็นความจริงหรือไม่ จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับถ้อยคำของผู้ใด แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำของคนธรรมดาทุกคนในชีวิตประจำวัน อยู่ที่การเลือกความถูกต้อง แม้ไม่มีใครเห็น และเมื่อวันหนึ่งแผ่นดินเรียกหา คำตอบสุดท้ายจึงอยู่ที่เรา ว่าจะตอบสนองด้วยความโลภ หรือจะตอบด้วยความดีงามที่มั่นคงในหัวใจของตนเอง เพราะเมืองจะรุ่งเรืองไม่ใช่เพราะโชค หากรุ่งได้เพราะผู้คนยังมีธรรมเป็นหลักยึดของชีวิต ท่านผู้ฟังคะ หากจะกล่าวโดยสรุปคือ หนองคายคือเมืองแห่งศรัทธา หรือหัวใจ เพราะเป็นเมืองชายแดนริมแม่น้ำโขง มีความเข้มแข็งของชุมชน ความเชื่อและศาสนา เป็นประตูการค้า และการเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนอุดรธานีคือเมืองแห่งปัญญาหรือสมอง เพราะเป็นศูนย์กลางทางการศึกษา การคมนาคม การแพทย์ และเศรษฐกิจของอีสานตอนบนนั่นเองค่ะ